สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันเป็นอีกแล้วกับเพื่อนคุยสายฝอหนึ่งศูนย์หนึ่งนะ วันนี้นางหลับในรถก็เลยได้คุยกันกลางวัน เย้ วันนี้จะมาเอาเรื่องจริง อันนี้ที่จะเล่าต่อไปนี้มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริง เอ่อ จะเรียกว่าคนรู้จักได้ไหม คือเรารู้จักเขาแต่เขาไม่รู้จักเราได้ไหม ก็ไม่เชิงคนรู้จัก แต่จะไม่มีการเอ่ยชื่อหรือทำอะไรที่บ่งชี้ว่าไปถึงตัวเขา แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่อุทาหรณ์ให้เห็น และมันไม่ใช่เกิดขึ้นแค่กับคู่นี้คู่เดียว มันเกิดขึ้นหลายคู่ และไม่ต้องมาคอมเมนต์ถามฉันเอาเรื่องเข้ามาเล่าขออนุญาตเขาหรือยัง อ่า มันเกิดขึ้นหลายคู่มาก แม้แต่ในละคร แม้แต่ในข่าวมันก็เกิดขึ้นกับการที่แม่กับลูกมีสามีคนเดียวกัน มันเกิดขึ้นบ่อยมาก ช่วงนี้เป็นข่าวที่เยอะมากที่แบบแม่ปล่อยให้พ่อเลี้ยงทำอะไรลูกอะไรเงี้ย มันเกิดขึ้นบ่อยมาก ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย โอเค เข้าเรื่องของเรา ผู้หญิงคนนี้แต่งงานมาอยู่กับฝรั่ง ซึ่ง เอ่อ ก็มาอยู่กับฝรั่งก่อน แล้วพอมาอยู่กับฝรั่งแล้ว พอตอนหลังก็ไปรับลูกมา ลูกอ่ะ ก็ด้วยความที่มี มีลูกกับสามี สามีเก่าคนไทยอะนะ ก็เรียกว่าไง ลูกติด เออ เรียกว่าลูกติด ก็เลยพาลูกมาอยู่ด้วย พอพาลูกมาอยู่ด้วยที่นี่ พาลูกมาในวัยที่ สิบ สิบเอ็ด ขวบ พรีทีน ยังไม่ teenager ก็คือ preteen ก็คือมาตอนที่โตแล้ว สิบ สิบเอ็ด ขวบแล้ว เข้าใจไหม ก็คือจบประถมแล้ว มาเข้ามัธยมที่นี่ แล้วพอมาที่นี่ ก็พยายามให้ลูกเอาใจผัว พยายามให้ลูกเอาใจผัว พยายามแบบให้เขา daddy นู่นนี่นั่น ซึ่งฉันขอคั่นรายการตรงนี้ก่อนนะ สำหรับคนที่มีลูก ฉันเป็นหนึ่งกับในคนนั้น ฉันเป็นคนเป็นแม่ และฉันก็เคยเป็นลูกมาก่อน ถูกไหม ฉันเป็นทั้งแม่และเป็นทั้งลูก เพราะฉะนั้น อ่า ฉันไม่ตัดสินการกระทำใคร แต่ฉันใช้ตัวเองในฐานะฉัน และประสบการณ์ฉัน ฉันขอแนะนำนะสาวๆ แม่เลี้ยงเดี่ยวทั้งหลายถ้าแต่งงานใหม่ พยายามอย่ายัดเยียดคนอื่นให้เป็นพ่อของเด็ก พยายามอย่ายัดเยียดตรงนั้น ไม่ว่าพ่อของเด็กจะเหี้ยจะเลวจะจะซามขนาดไหน อย่าพยายามยัดเยียดให้เด็ก เพราะว่ามันทำร้ายจิตใจเด็กมาก ไม่ว่าพ่อเขาจะเป็นยังไง แต่ในใจของเด็กเขาคือพ่อ แล้วอย่าพยายามที่จะเอาคนอื่นมาเป็นพ่อเขา ถ้าพ่อเขายังอยู่ พ่อเขาไม่ตาย ต่อให้พ่อเขาตายอ่ะ ฉันก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งตรงนี้ และฉันจะเห็นบ่อยมาก ไม่ใช่เป็นแค่คนไทย เอเชียจะเป็นบ่อยมาก คือฉันเข้าใจว่าแกอยากเอาใจฝรั่ง หรือเอาใจพ่อเลี้ยง เออ ผัว หรืออะไรก็ตามแต่เลย แต่อย่าพยายามยัดเยียดความรู้สึกนั้นให้ลูก ให้มันค่อยเป็นค่อยไป ฉันชอบตรงนี้ของฝรั่งนะ วัฒนธรรมตรงนี้เขา ที่ไม่ต้องมาเรียกพ่อเรียกแม่ หรือไม่ต้องมาเรียกอะไร แต่ว่าคนไทยอาจจะมองไม่สุภาพว่า โอเค เรียกแค่ชื่อมันจะไม่สุภาพ แต่ฉันว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เด็กมาถึงและเรียกเขา เรียกลุงก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ถูกไหม อย่างบ้านเรายังเรียกลุงเรียกอะไรได้ แต่ที่นี่ก็แค่เรียก by ชื่อ ให้วันหนึ่ง ให้วันหนึ่งที่ผัวใหม่ของแก ผัวใหม่ของแม่ ทำตัวให้สมกับเป็นพ่อเลี้ยง หรือทำตัวให้เด็กมันเคารพ ทำตัวให้เด็กมันรู้สึกปลอดภัย ทำตัวให้เด็กมันอยากเรียกเอง ณวันนั้นน่ะ มันจะมีคุณค่า ณวันนั้นน่ะ เขาจะซาบซึ้ง แล้วเขาจะรักเด็กคนนั้นมากกว่าเดิม แกเชื่อฉันสิ ไม่ใช่เด็กโดนเรียกโดยการโดนบังคับ ตัวเขาเองก็ไม่ได้ซาบซึ้ง และแกเคยถามเขาไหม ว่าอยู่ดีเขาอยากให้เด็กไปเรียกเขา daddy หรือเปล่า แกเข้าใจความหมายฉันไหม มันจะไม่รู้สึก special หรืออะไรใดๆเลย หรือถ้าแกแต่งงานใหม่และกำลังตัดสินจะพาลูกมา ลองคุยกับเขาว่าโอเค เมืองไทยอ่ะการเรียกชื่อมันไม่ มันไม่สุภาพนะ มันย้อนแสงแล้วกล้องมันจะ มันจะแสงเพี้ยนๆอยู่ เอ่อ การเรียกชื่อโดย โดยธรรมชาติเมืองไทยเขาไม่สุภาพ เขาจะถืออะไรเล็กก็ตามแต่ที่แกจะอธิบายกับฝรั่ง ก็ลองถามเขาว่า you คิดว่าจะให้ลูกฉันเรียก you ว่ายังไง ถ้าเรียก daddy หรือ dad หรืออะไรพวกนี้อ่ะ ฉันมีความรู้สึกว่า อืม เด็กมันยังไม่ comfortable ฉันอยากให้เขาเรียกออกมาจากใจเขาเอง ถ้าเขาอยากเรียก you อย่างนั้น ซึ่งฉันมั่นใจร้อยทั้งร้อยหรือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่เป็นคนที่ controlling เขาจะไม่มายเรื่องตรงนี้เลย เขาจะไม่มายเลย จริงๆ เป็นสิ่งหนึ่งที่ฉันเห็นเยอะมาก โดยเฉพาะเพื่อนเมียฝรั่ง เพื่อนหรือไม่เพื่อน คนรู้จัก เอางี้ คนรู้จัก เพราะคำว่าเพื่อนมันมีหลาย หลายระดับชั้น คนรู้จักฉันที่บรรดาแม่เลี้ยงเดี่ยวที่แต่งงานมาที่ฉันรู้จักอะ ส่วนมากจะมาถึงก็ให้เด็กเรียก daddy โอเค เด็กบางคนมันรับใน daddy นั้นได้ เพราะว่าพยายามจะแบบ แกเข้าใจโลกโซเชียลปัจจุบันไหมที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร อัปเกรดชีวิต เด็กบางคนมันก็พยายามอัปเกรดชีวิตหรือเรียกร้องความสนใจ โดยการที่แบบ เอ้ย มาอยู่เมืองนอกมันเท่นะ เออ มีพ่อเป็นฝรั่ง มีลูกครึ่งมันเท่นะ โอเค ฉันเคยเห็นเด็กแบบนั้น จริงๆ ฉันเคยเห็นเด็กแบบนั้น เมียฝรั่งแล้วพาลูกมา แล้วก็แบบไปไหนก็แบบ daddy daddy คืออะไรก็โซเชียลก็ daddy คือแทบจะไม่มีรูปแม่ แทบจะ daddy ทุกอย่างเลย อันนี้ฉันก็เข้าใจได้ แต่ให้ฉันอยากให้มันมาจากเด็กจริงๆ ว่าเด็กมันอยากเรียกอย่างนั้นจริงๆ ฉันแค่แนะนำนะ อันนี้ไม่ได้บังคับ เขาเรียกว่าแนะนำ แนะนำและแสดงความคิดเห็น แต่ถ้าใครอยากจะให้ daddy daddy ต่อไป สิทธิ์ของแกนะ โอเค เข้าใจตรงกัน กลับมา ผู้หญิงคนนี้พาเด็กมาจากเมืองไทยตอน สิบ สิบเอ็ด ขวบ ก็มาเลี้ยงแล้วก็ให้เรียก daddy ปกติเลย ตาม step แล้วก็มีความไว้ใจสามีมาก เพราะสามีแก่กว่าตัวเอง พอสามีแก่ก็คิดว่าตัวเองก็แบบสี่ห้าสิบ สี่สิบกว่า ก็คิดว่าสามีแก่ แล้วเด็กก็ยังเล็กอยู่ คิดว่าลูกตัวเองเล็กอยู่ ก็คงไม่มีอะไร แล้วก็เลี้ยงกันมาตลอดไง คืออยู่แต่งกันมาแบบ แต่งกันมาตลอด ห้าหก ปี เจ็ด ปี อะไรเงี้ย คือแต่งมาจนลูกอยู่ในวัย teenager ซึ่งระหว่างนั้นตัวเองก็ไปไทยพาลูกไปบ้าง ไม่พาลูกไปบ้าง เพราะว่าไว้ใจ ไว้ใจผัวว่าเห็นผัวก็รักก็เอ็นดูลูกมาตลอด แล้วที่สำคัญเวลาไปไทยอ่ะบางครั้งอ่ะแบบช่วงปิดเทอมอ่ะลูกก็ไม่อยากไปไม่อยากอะไรอย่างเงี้ย เอ่อแล้วตั๋วมันก็แพงตัวเองเลยไปช่วงที่ลูกอยู่โรงเรียนเพราะตั๋วมันจะได้ถูกหน่อยโอเคก็ไปก็ทิ้งไว้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแกไม่ต้องหวังว่าคดีคงคงข่มขืนขืนใจเด็กไม่ใช่ ไปไทยกลับไปกลับมา จนล่าสุดเรื่องนี้เกิดจากคนที่ฉันรู้จักเนี่ยเกิดมา สี่ห้า ปีแล้วนะแต่เนี่ยฉันมาเล่าเล่าเรื่องเรื่องราวให้ฟังย้อนหลังเพราะฉันเห็นหลายคนและหลายหลายคนที่มาพูดว่าพ่อกับแม่ได้กันใน TikTok อะไรเงี้ยซึ่งฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะคู่ที่ฉันเคยเห็นมันมีอยู่จริง เสร็จผู้หญิงคนนี้ก็ไปเมืองไทยไปเมืองไทยครั้งล่าสุดก่อนที่จะจับได้ก่อนที่จะเลิกกันก็คือลูกอะโตแล้วกำลังจะเข้ามหาลัยแล้ว มีความรู้สึกว่าแบบมันสนิทกันเกินกว่าเหตุมันสนิทกันกันเกินไปแล้วมีการที่แบบลูกตัวเองซื้อของแพงๆคือแบบ iPhone ก็เปลี่ยนใหม่ผัวก็ไม่บ่นทั้งที่ผัวไม่ได้เป็นคนที่ว่าเปย์ คือช่วยใช้จ่ายค่าโรงเรียนค่าอะไรโอเคเขาส่งเสียมาตลอดแต่ว่าไม่ใช่คนที่จะให้เมียใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรแต่กลับกันกลายเป็นว่าลูกอยากได้นู่นอยากได้นี่ซื้อให้และมันมีของเข้ามาใหม่หลายชิ้นช่วงที่แม่ไปไทย แม่ก็เริ่มแบบไม่สบายใจแต่ก็ยังคิดในใจตัวเองว่า เอออยู่กันมาหลายปีผัวคงเอ็นดูลูก ผัวคงเอ็นดูลูกจน ลูกเข้ามหาลัยแล้วผัวมาถามว่าเออปีนี้ยูไม่กลับไทยเหรอนู่นนี่นั่นคือแบบ มันก็ผิดสังเกตอยู่ดีมาผัวมาแบบให้เงินให้กลับไทยแล้วก็ช่วงหลังๆคือแบบ อนุญาตให้กลับไทยบ่อยขึ้น แต่นางก็ยังไม่เอ๊ะไปถึงจุดที่ลูกกับผัวไง ไปกลับไทยบ่อยขึ้นแบบไปกลับจากที่ว่าเมื่อก่อนเคยไปแค่เดือนเดียวผัวให้ไปทีสองสามเดือนนู่นนี่นั่น แล้ว บรรดาคนที่รู้จักในละแวกบ้านฉันไม่ฉันกลัวฉันจะหลุดออกไปเพราะว่าอยู่แถวนี้แหละ บรรดาคนรู้จักก็เริ่มพิมพ์ไปคุยที่เมืองไทยว่าเออเห็นผัวกับลูกออกมากินข้าวนะเห็นสนิทสนมเดินควงแขนกันนู่นนี่นั่น แล้วบรรดาคนที่เห็นเขาก็ไม่ได้คิดมากเพียงแต่บางทีเขาชวนคุยแล้วเขาก็เห็นสนิทกันแต่ฉันคิดว่าบางคนคงคิดแต่ว่าแบบ เหมือนไม่อยากไม่อยากสุมไฟหรือเปล่าแค่แบบ สะกิดฉันเรียกว่าคงสะกิด กลับมาเสร็จ ก็ไม่ได้ตัวเองจับได้หรือเอะใจอะไรแต่ผัว ไปขอหย่า ผัวไปขอหย่าแล้วบอกว่า ต้องการหย่า โดยที่ว่าจะแบ่งทรัพย์สินให้นู่นนี่นั่นในในระดับที่รับได้ขอให้หย่ากันนู่นนี่นั่น แล้วก็ขอสารภาพว่าจะแต่งกับลูก ช็อกไหมล่ะมึง ช็อกไหมล่ะมึง แล้วก็บอกว่าแบบมีการคบกันมาสักพักแล้ว ซึ่งลูกก็ยอมรับว่าแบบได้มีอะไรกันได้คบกันมาสักพักแล้ว คือณจุดนี้ ฉันบอกเลยว่า จอสระอึ้งมาก คือคนเป็นแม่อะช็อก แต่คนเป็นลูกอะ ระหว่างที่คบอะ แล้วแม่กลับมาไทยก็นอนกับพ่อเลี้ยง และตัวเองก็นอนกับพ่อเลี้ยง จิตใจทำด้วยอะไร มันทำได้ยังไงโดยที่ไม่ขี้เดียจ <laughs> โดยที่ไม่ขยะแขยง โดยที่ไม่รู้สึกอะไรอะ ขนาดเราอะ ถ้าเราต้องรู้ว่าคนที่เราคบอะไปนอนกับคนอื่น ไม่ใช่แม่เราหรือไม่ใช่ เพื่อนเราหรือไม่ใช่คนที่เรารู้จัก เรายังขยะแขยงเลย เอาจริงนี่ตัวฉันนะ ฉันไม่รู้คนอื่น แต่ตัวฉันถ้าฉันคบกับใครและจับได้ว่ามีการนอกใจ คือจบนะ คือจบนะ เพราะฉันไม่รู้ว่ามันเอาไปจิ้มอะไรมา แกเข้าใจไหม แล้วกลับมาจิ้มฉันอย่างเงี้ย สมองมันคิดอะ ทุกครั้งที่กอดฉันหรือจิ้มฉันอะ สมองมันคิดถึงสิ่งที่ผ่านมา ฉันรับไม่ได้นะ ฉันบอกตรงนี้ว่าฉันรับไม่ได้ แล้วเนี่ยเด็กคนเนี้ยรับได้อะ จิตใจทำด้วยอะไร แค่นี้ก่อน โอเค แกฟังถึงตรงนี้อย่าเพิ่งด่าเด็ก อย่าเพิ่งด่าเด็ก แกมีสิทธิ์ที่จะด่า แต่ว่า ต่อไปก็แม่ก็เลยอ่า คือมันโวยวายไม่ได้ โวยวายไม่ออก เพราะหนึ่ง ตัวเองไม่ได้ทำงาน ไม่ ไม่ ไม่อะไรได้ และมีการเซ็นเอกสารก่อนหย่านู่นนั่น ฉันไม่รู้รายละเอียดมาก แต่ว่า เพื่อนของเพื่อนฉันน่ะสนิทกัน แล้วก็ที่ฉันมาเล่าเนี่ย เหตุเกิด เหตุ เหตุเกิด เกิดเหตุ วาย ไปกินข้าว ไปกินข้าวกับเพื่อน แล้วไปเจอเด็กผู้หญิงคนนี้อยู่กับพ่อเลี้ยงนาง ซึ่งพ่อเลี้ยงนางห่างกับนางแบบสามสิบปีเลยนะ พ่อแก่กว่าแม่นาง แล้วแก่กับแม่นาง แล้วนางไปคบชู้กับพ่อเลี้ยง แล้วนึกดูสภาพว่าแก่กับนางขนาดไหน สามสิบปีเลยนะ สามสิบกว่าปีเลยนะ เสร็จ เด็กคนนี้รู้จักกับเพื่อนฉัน แล้วไปกินข้าว แล้วบังเอิญเห็นเพื่อนฉันกินข้าวนางก็ก้มหน้าก้มตา แล้วฉันก็มองว่า แกรู้จักหรือเปล่า เขามองแกหลายรอบแล้วมันบอก รู้จักสิ เขาคงอายกูอะมึง แล้วบอกทำไมถึงอายล่ะ เพื่อนฉันก็เลยบอก เออ นั่นน่ะ จริงๆอ่ะ เมื่อสามีเขาอ่ะ จริงๆเมื่อก่อนอ่ะ เป็นพ่อเลี้ยงเขา เออ แต่เพื่อนฉันก็ไม่ได้เล่าอะไรมาก แต่ก็ พอจะจับใจความได้ อืม เพื่อนฉันก็บอกว่า แกไม่รู้จักเขาหรอ นู่นนี่นั่น เขาอะพยายามแบบเหมือนย้ายบ้านเพื่อที่จะแบบไม่ให้คนรู้จักทักเขา แต่ฉันก็ไม่ได้ทักเขาหรอกนะ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้แบบไปโกรธไปอะไรเขา มันไม่ใช่เรื่องของฉัน นู่นนี่นั่น เพื่อนฉันก็พูดอะนะ แต่นางเหมือนจะเขิน นางเหมือนจะเขินที่เจอเพื่อนฉัน และเพื่อนฉันก็บอกมึงรีบกินรีบกินเราไปกันดีกว่า เอ็นดูเขาเขาคงอายเราอะไรเงี้ยบอกอายทำไมฉันไม่ได้รู้จักเขาอะไรเงี้ย ฉันมาเล่าเป็นอุทาหรณ์ถ้าฉันเป็นแม่ของเด็กคนนั้น ฉันคง หนองกัดในเลย เพราะว่าหนึ่ง มันผิดพลาดตรงไหน ฉันเลี้ยงลูกได้ผิดพลาดตรงไหน อะไรมันถึงเกิดได้มาแบบนี้ สุดท้ายผัวก็เลยเสนอว่า ให้นางกลับไปอยู่ไทย แล้วก็จะส่งเงินเดือนให้ใช้ทุกเดือน ซึ่งนางก็ไม่มีทางเลือก เพราะว่าอะไร งานก็ไม่ได้ทำตลอดระยะเวลาก็ ผัวเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่าง และที่สำคัญอะลูกยังอยู่มหาลัยเรียนไม่จบ ก็ยังต้องให้ผัวเนี่ยส่งเสียลูกให้จบ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ไม่เรียกว่าผัวแล้วก็กลายเป็นลูกเขยไปแล้วอะนะ นางก็เลยยอมกลับไปอยู่ไทย และปัจจุบันเนี่ย ผัวกับลูกก็แต่งงานกันคบกัน อืม เนี่ย ทุกคนอาจจะแบบ มองเรื่องนี้แล้ว แล้วแล้วอาจจะว่าอุ้ยเด็กมันแย่นู่นนี่นั่น แต่สำหรับฉันนะสำหรับฉันนะ ฉันอาจจะมองแตกต่างออกไป ฉันแค่อยากรู้ว่ามันผิดพลาดที่ตรงไหน ถ้าฉันเป็นแม่เด็กคนนั้นนะ หรือเมียฝรั่งคนนั้น ฉันจะมองว่ามันผิดพลาดตั้งแต่ตอนไหน มันเริ่มตั้งแต่ตอนไหน อะไรคือข้อผิดพลาด โอเคแม่นะ ตอนนั้นคือโมโหคงไม่อยากคุยกับลูกแล้ว แต่ถ้าเป็นฉันน่ะ แกเข้าใจไหม ถ้าผัวที่มันนอกใจเมียได้อะมันก็ไม่ใช่ผู้ชายที่ดี ตัดนะว่าคนที่มันนอกใจคือลูกฉันน่ะ นั่นมันก็โคตรชั่วแล้วนะ คือมึงเลี้ยงมาเองกับมืออะแล้วมึงก็ไปเอาทำเมียได้อะแล้วมันก็เด็กมา อ่า เลี้ยงมาตั้งแต่สิบขวบอะไรประมาณเนี้ย คือแบบ มันก็ไม่ใช่ผู้ชายที่ดีแล้วนะ แกเข้าใจฉันไหม ต่อให้แกเสียผัวผู้หญิงคนอื่นอะมัน มันก็แบบ มันคือผู้ชายแย่ๆคนหนึ่งอะ เป็นฉัน ฉันจะลองคุยกับลูก และถามหาเหตุผล คือมันอาจจะไม่มีเหตุผลอะไรให้แก แต่อย่างน้อยแกได้รู้แล้ววันหนึ่งที่เด็กมันโตขึ้นแล้วมันคิดได้ นะ ตอนนี้มันแค่สิบเก้ายี่สิบอะ แกเชื่อดิ มันคิดอะไรไม่ได้มาก เราตอนสิบเก้ายี่สิบ เราก็มีเรื่องผิดพลาด แต่อาจจะไม่ได้ทำเรื่องชั่วขนาดนั้น โอเค เรามีเรื่องผิดพลาด แต่เราแค่จิตใจเราไม่แข็งที่จะทำเรื่องชั่วได้ขนาดนั้น แต่ณวันหนึ่งที่เราสี่สิบ สี่สิบกว่า เราจะคิดอะไรหลายอย่างในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นฉันนะ ฉัน ฉันจะไม่ได้เป็นแม่ที่แบบ อุ้ยลูกฉันเป็นคนดี ไม่ใช่ สมมติว่าลูกฉันไปทำร้ายใครหรือไปฆ่าใคร ฉันก็จะให้กฎหมายและเวรแห่งกรรมมันทำงานของมันเอง แต่ขณะเดียวกันน่ะ ฉันก็ยังเป็นแม่ของเขาอยู่ เขายังต้องการแม่ของฉันอยู่ในจิตสำนึกลึกๆของเขาในความรู้สึกฉันน่ะนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็เหมือนกัน อ่ะ เขาต้องรับผลกรรมจากสิ่งที่เขากระทำ แต่จิตลึกๆ ถ้าเป็นลูกฉันน่ะ ฉันยังต้องการให้ ฉันว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะมาเกิดจากความผิดพลาดฉันด้วยหรือเปล่า เพราะว่าฉันไม่ได้โทษเรื่องเมียฝรั่งนะ ฉันแค่เปรียบเทียบว่าถ้ามันเป็นเรื่องของฉัน เพราะหนึ่งเด็กเขาไม่มีพ่อแล้ว ถ้าวันหนึ่งเขาไม่มีแม่อีก เท่ากับเขาไม่เหลือใครแล้วนะ เขาจะเดินทางยิ่งผิดไปไกลเลยนะ เท่าที่เขาเดินมาเขาโคตรจะผิดแล้ว มันจะยิ่งถลำลึก มันยิ่งผิด มันยิ่งถ้าวันหนึ่งที่เขาตื่นจากฝันอันนี้ ที่เขาคิดได้ว่าเขาได้ทำเรื่องชั่วร้ายเลวทรามไปขนาดไหนอะ เขาจะยิ่งถนักแล้วก็จะผิดไกลไปกว่าเดิมอีกนะ เพราะเขาไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวอะไรแล้ว หลายคนอาจจะคิดว่าเด็กบางคนมันเหลือขอจนเกินจะทน อันนี้ฉันก็เคยเจอไอ้คนที่แบบมันเกินจะเยียวยาจริงๆ อันนี้ก็มี ฉันถึงบอกไง การกระทำให้มันเป็นกฎแห่งกรรม ผลกระทำ สิ่งที่เราทำวันนี้ทุกอย่างอ่ะ มันเป็นผลอนาคตของเราทางนั้นเลย ไม่ใช่กฎแห่งกรรมอะไรที่เราเรียนรู้กันหรอก จริงๆอ่ะ มันผลจากการกระทำทางนั้นเลย นั่นอ่ะ กรรมมันตามมาจากการกระทำของเราทางนั้นเลย คนขี้เกียจ คนไม่ทำงาน ข้างหน้ามึงก็อดตาย เนี่ย มันไม่ได้กรรมจากชาติปางก่อนเลย มันมีผลจากการกระทำของปัจจุบันทั้งนั้นเลย อนาคตคือผลจากการกระทำในปัจจุบันทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นนะ ฉันเตือนไว้เลยเมียฝรั่ง อย่าไว้ใจใคร อย่าไว้ใจใครแม้แต่ตัวเอง ข่าวทุกวันนี้แม้แต่พ่อแท้ๆอ่ะ แกยังไว้ใจไม่ได้เลย ฉันไม่ได้บอกว่าให้แกระแวงทุกคน แต่ถ้าแกลดความระแวงลง แกไว้ใจ แกลดความระแวงลง นั่นแหละ สิ่งร้ายๆมันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไว้ใจอย่าร้อยเปอร์เซ็นต์ แกต้องมีความระแวงอยู่ในหัวใจ และลูกแกจะปลอดภัย อ่า แกลองไปดูคอมเมนต์ อ่า ฉันผ่านไปเห็นรายการของทิชา ฉันจำชื่อรายการไม่ได้ เพราะฉันดูแค่ช่วงหนึ่ง แล้วฉันก็ไปอ่านคอมเมนต์ คือไม่ได้ตั้งใจเข้าไปอ่าน แต่หัวข้อมัน ไทเติ้ล มัน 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 มันลวงเข้าไปบอกว่าโดนล่วงละเมิดทางเพศ ทิชา ทิชาดารา ที่เขาทำช่อง YouTube อะ โดนละเมิดทางเพศ แล้วฉันก็ไป skip skip ฟังในช่วงหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วฉันก็ไปอ่านคอมเมนต์ สิ่งที่น่าตะลึงคืออะไรรู้ไหม ในคอมเมนต์น่ะ ทุกคนเคยโดนล่วงละเมิดมาหมดเลยตอนเด็ก ตัวฉันเองก็เคยโดน โดยที่ตอนเด็กฉันไม่รู้ว่านั่นคือการล่วงละเมิด คือตอนนั้นน่ะจำได้ว่าในตลาดนัดอะไปเขามีช้างมา เขามีช้างมา แล้วเขาก็ต้องจ่ายเงิน ยี่สิบบาทหรือเท่าไหร่ฉันจำราคาไม่ได้ แล้วเด็กผู้หญิงอ่ะก็ไปต่อแถวต่อแถวต่อแถวเพื่อจะขึ้นช้างกัน แล้วไอ้ควานช้างไอ้คนดูแลช้างมันก็จะจับเด็กอุ้ม ซึ่งมันมีตั้งวิธีตั้งเยอะที่จะจับเด็กอุ้มไป แต่มันใช้มือมันอ่ะมาจับตรงนั้นเราอ่ะ แล้วก็แบบ คือแทนที่มึงจะดันตูดเลยก็ได้ แต่มันใช้มือมาจับตรงนั้นเรา แล้วก็แบบผลักเราขึ้นไป แล้วก็แบบตอนเด็กอ่ะเราก็มีความรู้สึกเฮ้ยมันไม่ควรจับตรงนั้นหรือเปล่า แต่ด้วยความที่เขาจับแค่แป๊บเดียวแล้วก็ส่งเราขึ้นไปอ่ะแล้วเราก็เป็นเด็กตอนนั้นก็เด็กประถมอ่ะแบบแปดเก้าขวบอ่ะมันก็ติดใจมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาละเมิดสิทธิ์ของเราแต่พอเราโตขึ้นเราถึงเข้าใจโอ้มันละเมิดสิทธิ์เรานี่หว่าแล้วมันเด็กตั้งกี่คนที่เข้าแถวหลังเราแล้วเราก็ยืนดูคือพอเราโดนแล้วอ่ะเราไม่โวยวายแต่เรายืนดูการกระทำของของไอ้ควานช้างคนนั้นมันก็ทำกับเด็กทุกคนพอทำกับเด็กทุกคนน่ะพอคนไหนสวยหน่อยมันก็อุ้มนานหน่อยไอ้เราก็แบบมันเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนบางทีแบบช้างอ่ะมันอีกคนนึงขี่สมมติฉันอยู่หน้าฉันยังอยู่บนช้างอ่ะแล้วไอ้คนเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องโดนอุ้มมันก็ยืนรอจนกว่านี่จะหมดเวลาอีกคนนึงก็อุ้มลงเลยคนนี้ก็อุ้มขึ้นมันอุ้มเด็กมาถือไว้รอเพื่อที่ให้คนนี้เสร็จอ่ะแล้วมือมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะซึ่งตอนเด็กเราก็แบบอ๋อมันเป็นเรื่องธรรมดาเขาคงต้องอุ้มท่านี้แหละมั้งถ้าเราโตขึ้นเราบอกเอ้ยมันไม่ใช่ไงมันละเมิดสิทธิ์เราอะเนี่ยเพราะอะไรมันเด็กทุกคนตอนเด็กอะเด็กมันไม่เข้าใจเรื่องอะไรพวกนี้เราในฐานะพ่อแม่ควรระแวงระวังฉันไม่ได้บอกว่าเออความผิดของแม่ฉันอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นแต่เขาก็ในเมื่อเราเป็นเด็กเราไม่รู้ถ้าเราไปฉันมั่นใจว่าถ้าฉันไปบอกแม่ฉันนะตอนนั้นน่ะไอ้นั่นน่ะหัวแตกแต่ด้วยความเราเป็นเด็กแล้วเราคิดว่ามันไม่เป็นไรเราไม่ได้ทุกคนโดนเหมือนเราเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติเป็นเพราะเราไม่เข้าใจแต่ถ้าเราเป็นเด็กนะตอนนั้นแล้วเดินไปบอกแม่ว่าเฮ้ยแม่ตอนมันอุ้มหนูไปอ่ะมันโดนตรงนั้นหนูนะเชื่อเลยว่ามันหัวแตกนะตอนนั้นมันโดนหัวแตกหลายบ้านแน่เพราะเพราะผู้ปกครองยืนอยู่ตรงนั้นหมดเลยเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมองแค่ตอนลูกแล้วก็แบบดูลูกมีความสุขโดยที่ว่าไม่ได้สังเกตสังกะอะไรนะตรงนั้นน่ะแกเข้าใจฉันไหมแล้วกลับมาที่ฉันไปดูรายการดิชาแล้วแกไปหาดูเองแล้วกันแล้วมันมีหลายคนที่โดนในรูปแบบต่างๆญาติพี่น้องตัวเองพ่อเลี้ยงตัวเองหรืออะไรบางคนแค่เหมือนโดนแบบนิดหน่อยอย่างนี้แบบลูบคลำอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้แบบสอดใส่หรืออะไรเงี้ยแต่มันคือความระวังที่เราผู้ปกครองควรให้ความสนใจมากกว่านี้เชื่อไหมลูกฉันน่ะร้องจะไปโรงเรียนทุกวัน preschool เขาเคยไปและฉันก็ออกมาเพราะว่าฉันระแวงฉันยอมรับว่าอยู่กับความระแวงอ่ะมันก็ช่วยอะไรไม่ได้เยอะระแวงเกินไปมันก็มันก็ทำให้ชีวิตลำบากแต่ขณะเดียวกันถ้าแกขาดความระแวงอ่ะแกก็จะลดความระวังเพราะสิ่งเนี้ยการที่แกขาดลดความระวังอ่ะสิ่งนี้แหละน่ากลัวที่สุดฉันกะรอให้ว่าให้ลูกฉันสามารถเข้าใจและบอกฉันได้ฉันจะสอนเขาทุกวันว่าร่างกายน้องเป็นของน้องนะลูกถ้าลูกไม่เต็มใจให้ใครมาโดนลูกบอกเขาว่า no thank you ถ้าคนไหนมาขอหอมขอกอดลูก ถ้าลูกไม่โอเค ไม่ว่าจะเป็นคุณยายหรือใครก็ตามมามีหรือ daddy ก็ตาม ถ้าน้องกำลังเล่นหรือน้องไม่เต็มใจ ให้น้องบอกว่า no thank you เดี๋ยวน้องให้หอมทีหลัง น้องบอกไปเลย และถ้ามีเพื่อนฉันคนไหนมาบอก อุ้ยหอมก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ ฉันจะบอกว่าเดี๋ยวเขาโอเค เขาคงให้เอง แต่ณตอนนี้เขาคงเล่นอยู่ ฉันไม่เคยบังคับลูกเลยว่าให้ลูกต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ ฉะนั้นเรื่องนี้นะ ความผิดของเด็กคนนั้นไหมที่แย่งสามีแม่ ก็ใช่ แต่เราต้องมองให้ลึกกว่านั้นว่าอีผู้ชายอ่ะ มันคือผู้ใหญ่ มันอายุสามเท่าของเด็กเลยนะ เข้าใจไหม มันอายุกี่เท่าของเด็กอ่ะ สามเท่าของเด็กอ่ะ แล้วมันสามารถทำให้เด็กหลงผิดไปได้ แล้วก็ฉันเตือนตั้งแต่ต้นคลิปว่าบรรดาแม่เลี้ยงเดี่ยวทั้งหลาย หรือบรรดาแม่เลี้ยงที่แบบพยายามแม่แม่แม่ที่แบบพยายามยัดเยียดลูกให้ไปเป็นลูกของฝรั่งอ่ะ อย่าเพิ่งลดความระวัง ไม่ว่าฝรั่งหรือไทยหรือผู้ชายชาติไหนไว้ใจไม่ได้ แม้แต่พ่อของเด็กแท้ๆ แกยังไว้ใจได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แกดูข่าวทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามเปิดโอกาสให้อยู่กันตัวต่อตัวสองคน อย่าเปิดโอกาส และที่สำคัญน่ะ อย่าฝากลูกไว้ แกรู้ไหม ในคดีทุกคดีที่แกดูข่าว แกสังเกตดิ ทุกคดีที่แกดูข่าว ไม่ใช่คนแปลกหน้าเลยที่ทำร้ายเด็ก ไม่ใช่เลย คนข้างบ้าน พ่อเลี้ยง พ่อแท้ๆ คุณลุง คุณตา คนรู้จักทั้งนั้นเลย คุณครู คนรู้จักเด็กทั้งนั้นเลย หรือเพื่อนของเพื่อน เพื่อนของแฟน เพื่อนของพี่ ไม่มีคนแปลกหน้าที่แบบเดินผ่านมาก็ทำร้ายลูกเลย ไม่มี เพราะฉะนั้นจงดูข่าวและเป็นอุทาหรณ์ให้ตัวเอง อย่าไว้ใจใคร อย่าไว้ใจถึง โอเค แกอยู่กับความระแวงชีวิตจะลำบาก แต่แกอย่าไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าลูกจะผู้หญิงผู้ชายในโลกปัจจุบันไม่มีความปลอดภัยสำหรับเด็กเลย จริง ให้ ก็เรียกว่าไงอ่ะ คือฉันเห็นหลายๆคนที่แบบพยายามที่โอเค ฉันเข้าใจว่าพยายามสร้างความสนมกลมเกลียวในครอบครัว แต่แกในความรู้สึกฉันน่ะ การที่ฝรั่งอ่ะมันอยู่มาสี่ห้าสิบหกสิบปีแล้วมันไม่มีลูกเป็นของตัวเองอ่ะ มันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างที่มันซ่อนอยู่ใต้จิตสำนึกลึกๆ แล้วมันมาบอกแกมันรักลูกหรือมันรักเด็ก แล้วทำไมตลอดเวลาก่อนมันมาเจอแก มันถึงไม่มีลูกอะ อะไรประมาณนี้ในความรู้สึก หรือฉันอาจจะขี้ระแวงไปหรือประสบการณ์ชีวิตมันฉันมันจะสอนอะไรฉันเยอะเกินไปหรือเปล่านะ ฉันไม่รู้แต่เรื่องนี้ฉันบอกเลยว่ามันเป็นอุทาหรณ์ได้ดีมากจากข่าวจากหลายๆเรื่อง มันไม่ใช่สิ่งที่แบบเราจะมาไว้ใจอะไรใครได้เลย ขอให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ของหลายๆคนที่เป็นคุณแม่ลูกติดมาจากเมืองไทยแล้วพยายามพาลูกมาอยู่ด้วยกับฝรั่ง พยายามระวังลูกก่อนให้ลูกพ้นวุฒิภาวะที่สามารถจะเข้าใจอะไร อย่าคิดว่าลูก teenager แล้วลูกสิบเจ็ดสิบแปดแล้วดูแลตัวเองได้อะไรนะ แกรู้ไหมเด็กยิ่งวัยนี้ยิ่งถ้าขาดความรักความอุ่นเขายิ่งโหยหา พอยิ่งโหยหา พอใครมาแนะนำเขาไปทางที่ผิดเขาผิดเลยนะ ผิดเลยนะ เฉพาะเรื่องนี้ฉันไม่โทษว่าแม่ผิดหรือลูกผิดหรือใครผิด ให้กฎแห่งกรรมตัดสินพวกเขาเอง ฉันไม่ได้มีส่วนร่วมนะตรงนี้ แต่ฉันเอาเรื่องนี้มาพูดในช่องนี้ เพราะว่าถ้ามันเป็นส่วนหนึ่งหรือปกป้องใครได้อีกสักคนหนึ่งที่ไม่ให้เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้น มันจะเป็นบุญกุศลมากๆ ถ้ามีคนสักคนหนึ่งมาฟัง แล้วมันสามารถเอาไปป้องกันลูกตัวเอง เอาไปป้องกันหลานตัวเอง เอาไปป้องกันคนใกล้ชิดตัวเอง ไม่ให้เกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต มันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าเด็กควรจะได้รับสิทธิ์ในการปกป้องเด็กอยู่ เด็กคนนี้อาจจะทำผิดไปเยอะมากๆมากๆ แต่ฉันมองว่าไอ้ผู้ชายอ่ะโคตรชั่ว เอางี้ดีกว่า ไอ้ผู้ชายอ่ะโคตรชั่ว มึงทำได้ยังไง มึงเลี้ยงเด็กคนนี้มาเองกับมือ ถึงไม่ใช่พ่อ มึงก็เป็นครึ่งหนึ่งแล้วอะ เข้าใจไหม มึงเป็นครึ่งหนึ่งแล้ว โอเค ฉันว่าฉันพูดเยอะเกินไปแล้ว คือมันสะท้อนใจฉันมากเรื่องนี้ ฉัน ฉัน อื้อหือ มากเลย หวังว่าทุกคนจะไม่เจอเรื่องราวอะไรแย่ๆแบบนี้ แล้วก็หวังว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า